เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะ ว่าลูกค้าของเราเป็นใครชื่ออะไรมาจากสาขาไหนนะคะ ที่สำคัญแล้วเนี่ยลูกค้าของเราประทับใจอะไรในรุ่นใหม่นะคะ New Hilux Revo บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ผมสุรเชษฐ์ประยืนยงครับ
รู้สึกประทับใจรุ่นใหม่ของเราค่ะ New Hilux Revo ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปโฉมนะครับพวกกระจังหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ รูปลักษณ์ภายในนะครับและเครื่องยนต์ก็ปรับปรุงเพิ่มสมรรถภาพมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
รู้สึกว่าข้างหลังก็ที่เปลี่ยนรูปทรงของแหนบใช่ไหมเพิ่มทำให้
นุ่มขึ้น
นุ่มขึ้นอะไรขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้ครับรู้สึกว่าเบรกนะครับก็ระบบเบรกก็ดีนะครับในส่วนตรงนั้นนะครับเพราะงั้นประหยัดน้ำมัน
อืม ค่ะ
นะในตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะใช้รถกระบะสำหรับใช้ในการบรรทุกสิ่งของต่างๆเหล่านี้ครับ
ถ้าให้พี่สุรเชษฐ์ให้คะแนนเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ดีคะรุ่นใหม่ของเรา New Hilux Revo
ตอนนี้ก็ให้9ก่อนนะครับ
เต็ม 10 ให้ 9 เลยนะคะขอบคุณพี่สุรเชษฐ์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะตุ๊กตาก็อยู่กับลูกค้าคนพิเศษของ Toyota ท่านที่2นะคะเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าว่าลูกค้าคนพิเศษของเราชื่ออะไรนะคะแล้วก็มาจากสาขาไหนค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโจ้นะฮะ เป็นลูกค้าของพิธานพาณิชย์ตั้งแต่ปี 2004 รถที่ใช้มานะ ตอนนี้ยังขับอยู่เลย
ค่ะ
นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเป็นรถ Toyota นี่เป็นรถที่ขับโอเคสมรรถนะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การบริการของพิธานพาณิชย์น่าจะเป็นที่สุดของหาดใหญ่แล้ว ครับผม
วันนี้มาร่วมงานกับเราคือมาจากสาขา
สาขานี้เลยครับ
ที่นี่เลยสาขาหาดใหญ่เลยข้างยวนะคะรู้สึกประทับใจกับรุ่นใหม่ค่ะ New Hilux Revo ของเราประทับใจส่วนไหนยังไงของรถบ้างเชิญค่ะ
จริงๆจริงๆตัวรีโวเนี่ยเป็นกระบะที่เล็งไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ตัวเก่าเนี่ยก็ยังสวย
อืม
สมรรถนะดีแน่นอนพอมาตัวใหม่นี้ยิ่งว้าวนะครับพอมาเห็นว้าวใหญ่เลยมีโอกาสเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ว้าวใหญ่ ลูกค้าบอกว่าถ้ามีโอกาสเร็วๆนี้จัดแน่นอนเรียกได้ว่าประทับใจมากๆเลยนะคะเต็ม 10 ขอเลยให้กี่คะแนนดีคะ
ให้10เต็มครับ
10 เต็มไม่หักค่ะขอบคุณคุณเจ้ามากๆเลยขอบคุณค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุรชัยกาลสงครับ
คุณพี่ประทับใจอะไร ในรุ่นใหม่ของเราค่ะ New Hilux Revo
ก็จริงๆใช้ Toyota มา 20 กว่าปีแล้ว แล้วก็มีรถประมาณสักเกือบ 20 คัน
ค่ะ
ก็เห็นวีโร่ก็พัฒนานะครับ แล้วก็เห็นกระชัง
ค่ะ
ใหม่ แล้วก็รูปแบบใหม่ก็พัฒนาตลอด ก็ถือว่าทุกรุ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาก็ประทับใจมาตลอดอยู่แล้วครับ
ถ้าวันนี้ให้คุณพี่ให้คะแนนนะคะถ้าวันนี้ให้คุณพี่ให้คะแนนนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ของเราวันนี้คุณพี่ให้คะแนนเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ดีคะ
ก็จริงก็ให้10เลยครับ
เต็ม10ให้10ไม่หักเลยขอบคุณค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะชื่อคุณเชอรี่ค่ะ
คุณเชอรี่
ชื่อกิฟต์ค่ะ
รู้สึกชอบหรือว่าประทับใจยังไงบ้างคะ
ค่ะก็รุ่นนี้นะคะจากที่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกก็เป็นดูแล้วมีความสวยงามนะคะแต่รู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าขับหรือว่าอะไรน่าจะดูแบบดูโก้ดูหรูดีค่ะ
ดูเท่เลยนะ
ค่ะ
โอเคค่ะอีกท่านหนึ่ง
ค่ะก็คือเหมือนกันค่ะคือรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยสวยงามแล้วก็เหมือนว่าการนั่งเบาะอะไรเงี้ยรู้สึกว่ารู้สึกว่านิ่มและสบายอะค่ะ
เต็ม10ให้
ให้10เลยค่ะ
เต็ม10ให้10ทั้งคู่เลยค่ะโอ้โหคะแนนรีวิวมาเต็มเต็ม10ไม่หักเลยนะคะขอบคุณสองสาวด้วยค่ะ
สิบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบิลลี่ครับ
ประทับใจค่ะสำหรับรุ่นใหม่ของเรายังไงบ้างสำหรับ New Hilux Revo ค่ะ
ประทับใจ โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเรื่องเทคโนโลยีครับ ถ้าประทับใจมากที่สุดคงเป็นเรื่องระบบ T-Connect เลยครับผม ที่เราสามารถตรวจได้ว่าตอนนี้รถของเราอยู่กระบวนการตรงไหนแล้วในการจะส่งอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับผม
ก็คือจะได้ทราบกระบวนการของรถเราตั้งแต่แรกเลยมาจากโรงงานถึงไหนแล้วยังไงบ้างใช่ไหมเป็นคนที่ชอบเรื่องของเทคโนโลยีถ้าเต็ม10วันนี้ ลูกค้าให้เท่าไหร่คะ
เต็ม10ผมยังให้9นะครับ ยังไม่ให้เต็ม10ครับผม
หักไป1คะแนนค่ะให้9เต็ม10นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ศักดิเดชครับ
Hilux Revo ของเรารุ่นนี้รู้สึกประทับใจชอบยังไงบ้างสำหรับรุ่นใหม่ค่ะ
ก็โอเคครับปรับ ได้สวยกว่าเดิมครับยิ่งข้างหน้าเนี่ยครับโอเคครับโดยกว่าเดิม
รูปลักษณ์สวยกว่าเดิม ในเรื่องขององค์ประกอบภายในประทับใจชอบไหมคะ
ก็ประทับใจครับโอเคอยู่ครับครับ
ลูกค้าเต็ม10ค่ะลูกค้าให้คะแนนเท่าไหร่คะ
10เลยครับ
10คะแนนเต็มไม่หักเลยลูกค้าค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้นะคะตุ๊กตาได้ฟังการรีวิวนะคะจากลูกค้าคนพิเศษของ Toyota พิธานพาณิชย์กันไปแล้วแต่ละคนรีวิวมาว่าชอบประทับใจนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกค่ะหรือว่าจะเป็นนะคะรูปโฉมภายในที่มีการปรับเปลี่ยนมาใหม่เรื่องของความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของนะคะระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นค่ะวันนี้หลายคนรีวิวให้คะแนน9เต็ม10บ้างล่ะบางคนก็ให้10เต็มไม่หักเลยนะคะใครที่ชื่นชอบนะคะได้เห็นรีวิวก่อนหน้านี้กันไปบ้างแล้วนะคะก็สามารถเข้ามาดูนะคะตัวจริงเสียงจริงได้เลยนะคะสำหรับ New Hilux Revo ของเรานะคะมาดูกันว่ารุ่นใหม่ดีจริงเด่นจริงน่าประทับใจจริงนะคะเหมือนลูกค้าคนพิเศษของเราบอกไว้หรือเปล่ามาพิสูจน์ด้วยตัวเองได้เลยนะคะที่โชว์รูมโตโยต้าพิธานพาณิชย์ทั้ง6สาขานะคะทั้งสาขาสะเดาสาขานาทวีสาขาสำโรงนะคะสงขลานั่นเองนะคะแยกสำโรงค่ะหรือว่าจะเป็นสาขาหาดใหญ่นะคะสาขาลพบุรีราเมศหรือจะเป็นสาขาสตูลนะคะ6สาขาใกล้ที่ไหนไปได้ที่นั่นเลยนะคะอย่าลืมนะคะมาเจอกันได้เลยนะคะกับแคมเปญสุดพิเศษของรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ New Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยามวันนี้ตุ๊กตาไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย